ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ห้องเช่าหมายเลข สามศูนย์เก้า คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องเช่าที่ใครๆต่างก็ไม่อยากอยู่ เพราะทุกคนที่เคยย้ายเข้าไป ไม่เคยมีใครย้ายออกด้วยตัวเองเลย โอมเป็นนักศึกษาที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพด้วยงบจำกัด เขาจำเป็นต้องหาห้องเช่าที่ราคาถูกที่สุด และในที่สุดก็ได้ห้องหนึ่งในอพาร์ตเมนต์เก่าๆย่านชานเมือง ห้องหมายเลข สามศูนย์เก้า ราคาถูกจนผิดปกติ แต่เจ้าของกลับเร่งให้เซ็นสัญญาโดยไม่ต่อรองอะไรทั้งสิ้น โอมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าแค่จะอยู่ชั่วคราว วันแรกที่เข้ามา ห้องดูเงียบผิดปกติ เพื่อนบ้านไม่ค่อยมีคน และในชั้นนั้นไฟบางดวงก็กระพริบติดติดดับดับๆตลอดเวลา คืนแรก โอมได้ยินเสียงน้ำหยด ติ๋ง ติ๋ง มาจากห้องน้ำ เขาลุกไปปิดก๊อก แต่ก๊อกก็แน่นสนิทไม่ได้รั่วเลย ตอนตีสามเขาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้อยู่ในห้อง เสียงดังชัดเจน แต่พอเปิดไฟดู เก้าอี้ก็ยังอยู่ที่เดิม โอมเริ่มใจคอไม่ดี แต่พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงจากห้องข้างๆ คืนต่อมา โอมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเตียง ผมยาวปิดหน้ากำลังเอามือจุ่มในกะละมังน้ำสีแดงข้น เธอหันหน้ามาช้าๆ ก่อนพูดว่า ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ โอมสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เขาพยายามเปิดไฟ แต่หลอดไฟกลับกระพริบติดติดดับดับๆ จนเห็นเงาคนยืนข้างกำแพงเพียงเสี้ยววินาที เช้าวันถัดมา เขาไปถามป้าแม่บ้าน ป้ากลับทำท่าอึกอัก ก่อนบอกว่า ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงฆ่าตัวตายอยู่เมื่อห้าปีก่อน ทุกคนที่มาอยู่ต่อ อยู่ได้ไม่เกินสามคืน คืนที่สามโอมตัดสินใจว่าจะย้ายออกพรุ่งนี้ แต่คืนนั้นเขากลับได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ก๊อก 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 โอมไม่กล้าเปิด แต่เสียงเคาะกลับดังถี่ขึ้น พร้อมกับเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู เปิดสิ ฉันรอเธออยู่ โอมยกมือไหว้ทั้งน้ำตา พยายามไม่สนใจจนเผลอหลับไป ตอนตีสามเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ร่างกายขยับไม่ได้ ในเงามืด เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆคลานออกมาจากใต้เตียง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ พร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยว รุ่งเช้าเพื่อนของโอมโทรหาด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่มีการรับสาย พอขึ้นไปดูที่ห้อง สามศูนย์เก้า กลับพบว่าห้องว่างเปล่า ประตูล็อกจากด้านใน แต่บนผนังเหนือเตียง กลับมีรอยมือสีแดงเป็นทางยาว เหมือนใครถูกลากเข้าไปข้างใน ตั้งแต่นั้นมาห้องหมายเลข สามศูนย์เก้า ก็ยังคงว่างอยู่ แต่บางคืนคนที่เดินผ่านชั้นสามจะได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ก๊อก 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 ตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบว่า เข้ามาอยู่กับฉันสิ ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ